สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสัตว์เลี้ยงของผมนะฮะ ไปดูฮะ เฮ้ยขโมยขโมย ทุกคนทุกคน โจรไปแล้วครับทุกคน โจรไปแล้วฮะ ผมตามไม่ทันครับเมื่อกี้เนี้ย วิ่งไปนู่นแล้วฮะ ทุกคน วิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะดูนะครับ ทุกคนว่าเป็ดเราอยู่ครบไหมนะครับ ทุกคนฮะ เป็ดเราอยู่ครบไหมนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ มีใครอยู่ไหมวะ ปัง ไปแล้วเสร็จกูลาเป็ดเว้ย